จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็มีมาให้คือเก่า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ค่อยซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนาะจ้าเฮาก็ให้เด่นสี่กับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ามาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสี่วิ่งรูดก็ให้สองกับสี่ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะสำหรับตัวเด่น ตัวเด่นก็ให้สี่สองสาม สี่สองห้า สองสี่สอง สองสี่สี่จ้ะเพื่อเฮามาเข้าช็อปเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเด่น เป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า